สวัสดีค่ะเราต้มยำปลาช่อนทะเลนะคะตัวใหญ่นะคะน้ำมะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผัก นี่ค่ะเป็นเมนูแนะนำนะคะ ต้มยำทะเลนะคะ ต้มยำปลาดุกทะเลนะคะขออภัยนะคะต้มยำปลาดุกทะเลนะคะ เราใช้น้ำมะนาวนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใส่ใบนี้ไปด้วยนะคะ ใบกะเพรา ให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยเยอะๆเลยนะคะนี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ มันจะมีกลิ่นหอมดับคาวอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นปลาตัวใหญ่นะคะปลาช่อนทะเลตัวใหญ่ แล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ นี่นะคะ ล่วงเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วเราก็ให้ให้ อย่างนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใส่พริกป่นนะเราใส่เป็นพริกสดนะคะ มันจะได้หอมอร่อยนะคะปลาดุกทะเลตัวใหญ่นะคะใหญ่มีทั้งหัวมีทั้งเนื้อนะคะรวมกันหมดเลยจ้ะ อันนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ บีบเป็นน้ำใสนะคะ นี่นะคะ นี่ให้ดูเลยจ้ะ นี่นะคะ ปลาดุกทะเลของเรา เดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะ ใส่พริกแดงนะคะตามลงไป อันนี้นะคะวัตถุดิบมีปลาดุกทะเลนะคะ เครื่องเครื่องปรุงรสนะคะข่าตะไคร้หัวหอม มะเขือเทศนะคะกะเพรา ผักชีฝรั่งนะคะ เกลือ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ใช้ข้าวคั่วนะคะให้มีกลิ่นหอมนะคะเป็นแบบน้ำใสๆนะคะ นี่ โอ้โหรสชาติเราปรุงปรุงปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเดี๋ยวให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะน้ำเขาเดือดนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย ร้อนๆนะคะทานแบบร้อนๆเลยนะคะ ของเราจะเป็นคลิปแนะนำคลิปสั้นๆนะคะไม่ยาวนะ เราจะบอกวิธีทำไปว่าเราใส่อะไรบ้างแล้วเราก็มา เพราะว่าของเราเขาจะคลิปเมนูแนะนำนะคะเมนูนะคะ แนะนำนะคะเมนูแนะนำว่าวันนี้เราจะทำอาหารแบบไหนนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะเพราะว่าเขาเดือดมากแล้วนะก็สุกแล้วจ้ะอันนี้เราก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยก่อนนะ นี่นะคะเราจะตักฝั่งนี้นะ นี่เราจะตักนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ มีข่าตะไคร้อย่าลืมนะคะหั่นเป็นชิ้นไม่ต้องยาวนะ ไม่ต้องละเอียดพอพอดีพอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเขานะ นี่นะคะ อร่อยนะคะอย่าบอกใครเลยนะคะ สูตรเราเองนะคะแบบแซ่บถึงเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นแบบน้ำใสนะคะเราใช้น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ นี่ปรุงแต่งให้มันมีรสชาตินะเข้มข้นหน่อยนะคะไม่ต้องข้นมากเพราะเราเป็นน้ำใส ค่ะแล้วก็ใช้มะเขือเทศนะคะลูกหนึ่งผ่าผ่าออกกลาง ค่ะเดี๋ยวเราก็ พริกนะคะ แซ่บแน่ๆเลยค่ะไม่ต้องบอกว่าไม่แซ่บแซ่บจริงๆแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ ของเราเนี่ยแหละ มีหัวด้วยนะคะ หัวปลาดุกทะเลมันจะตัวใหญ่นะคะไม่ใช่ปลาบุกปลาดุกนะคะพื้นบ้านเรานะคะปลาดุกทะเลเลยนะคะ เนื้อเขาจะแน่นกว่าเห็นไหมคะเนี่ยปลาดุกทะเล นี่นะคะเราก็ ตักเสิร์ฟเลยได้แล้วปลาดุกทะเลนะคะ นี่นะคะ ปลาดุกทะเล นี่ วิธีทำก็ที่บอกนะคะมีข่ามีตะไคร้นะคะข่าตะไคร้หัวหอมเกลือ เครื่องปรุงรสนะคะเครื่องปรุงรสนะคะ ถ้าอยากให้อร่อยใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วไปนะคะน้ำมะนาวนะคะปรุงแต่งบีบให้เปรี้ยวหน่อยนะคะ ให้มีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูโรยตรงหน้านะ นี่นะคะ ใส่แบบนี้แล้วค่ะเราจะไม่ใส่พริกป่นนะจ๊ะ นี่ค่ะเวลากินนะคะให้หั่นกล้องเลยจ้ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะ เนื้อปลาดุกทะเลทั้งนั้นเลย อร่อยทั้งหม้อนี่กินว่ากินหลายคนนะคะ เราก็กิน หลายคน นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาให้ชมเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะต้มยำนะคะปลาดุกทะเลนะคะน้ำใสนะน้ำใสใช้น้ำมะนาวนะคะแซ่บๆถึงใจของเราไปเลยนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ